หมัดต่อหมัดจังหวัดที่รวยและจนที่สุดในแต่ละภาคครับ
ได้เลยครับ ซึ่งการเปรียบเทียบจังหวัดที่รวยที่สุดและจนที่สุดในแต่ละภาค เป็นการสะท้อนความเหลื่อมล้ำความเจริญว่าความเจริญกระจุกตัวในแต่ละภาคไหมครับ และความเหลื่อมล้ำความกันดารกระจุกตัวกระจายตัวในแต่ละภาค มาดูกันครับว่าจังหวัดที่รวยที่สุดและจนที่สุดในแต่ละภาคแตกต่างกันรวยจนแตกต่างกันมากขนาดไหน
ภาคกลาง
จังหวัดที่รวยที่สุดในภาคกลางนะครับนั่นคือกรุงเทพมหานครครับมี จี พี พี อยู่ที่หกล้านหนึ่งแสนล้านบาท จังหวัดที่จนที่สุดในภาคกลางนะครับนั่นคือจังหวัดสิงห์บุรีครับมี จี พี พี อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท สิงห์บุรีจนกว่ากรุงเทพ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เท่า
ภาคเหนือ
จังหวัดที่รวยสุดในภาคเหนือนะครับมี จี พี พี อยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นล้านบาท นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่ครับจังหวัดที่จนที่สุดในภาคเหนือนะครับนั่นคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับมี จี พี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท น้อยกว่าจังหวัดเชียงใหม่ เก้า เท่า
ภาคอีสาน
โคราชนะครับเป็นจังหวัดที่รวยที่สุดในภาคอีสานนะครับมี จี พี พี อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท และจังหวัดที่จนที่สุดในภาคอีสานนะครับนั่นคือจังหวัดอำนาจเจริญครับมี จี พี พี อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทเจอำนาจเจริญจนมากกว่าโคราช สิบห้า เท่า
ภาคตะวันออกครับ
จังหวัดที่รวยที่สุดในภาคตะวันออกนะครับนั่นคือจังหวัดชลบุรีนะครับมี จี พี พี อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทครับและจังหวัดที่จนที่สุดในภาคตะวันออกนะครับนั่นคือจังหวัดตราดครับมี จี พี พี อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท จังหวัดตราดจนกว่าชลบุรี ยี่สิบหก เท่า
ภาคใต้
จังหวัดที่รวยที่สุดในภาคใต้นะครับนั่นคือจังหวัดสงขลาครับมี จี พี พี อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท จังหวัดที่จนที่สุดในภาคใต้นะครับนั่นคือจังหวัดระนองครับมี จี พี พี อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทระนองจนกว่าสงขลา แปดจุดห้า เท่า
ภาคตะวันตก
จังหวัดที่รวยที่สุดในภาคตะวันตกนะครับนั่นคือจังหวัดราชบุรีครับมี จี พี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท จังหวัดที่จนที่สุดในภาคตะวันตกนะครับนั่นคือจังหวัดตากครับมี จี พี พี อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท น้อยกว่า สองจุดแปด เท่าครับแล้วคุณคิดว่าความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในแต่ละภาคทั่วประเทศไทย คุณคิดว่าส่งผลเสียอย่างไรกับประเทศไทยและประชาชนคนในชาติทั้งหมด แล้วคุณคิดว่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้นะครับ